ญาติตายายไป ถือว่าโดยไม่หวนกลับคืนมานะครับ ถือว่าสิ่งที่เหลือไว้ของคุณครูนิ่มนะครับ คือมีความดี
ย่างฮอดแล้วฮอดฮอดกันแล้ว
และกระเชื่อ และคุณงามเท่านั้น พระเจโมเป็นภาษา อีกเพื่อนบอกว่า บางคน ก็ไปตาม ใบไม้เราเจ้า ถ้าสังเกต หรือเก่ง หามีสุดเพียงเรื่องปัญญา ว่าตามไปแล้วก็ดีนี้ ยศลาภหากไปไม่ได้แน่ เว้น
เสีย
ใบไม้เห็นไหมพี่น้องเอ้ย
ต้น
ใบไม้มันเกะขึ้นมาประกาศร่วงไปตามกาลและเวลาคือกัน กำหนดการของคนนั้นนะครับ ก็คล้ายแบบกับเทียนเด้อพี่น้องเด้อ พันว่าจุดเทียนนั้นหลายเทียน เพื่อเปล่งแสงอันนำภัย ชีวิตคนหลายไป เหลืออะไรไว้ทดแทน คืนและวันผ่านพ้นไป เหลืออะไรไว้ อันโลกมนุษย์ในโลกราบ สังขลาหายินยง ชีวิต ล้วนปิดปง ต้องดับลงเป็นธรรมดานะครับอนิจจาวัฏสังขาราสังขารของคนเราไม่มีเที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วก็ ผันเปรเป็นธรรมดานะครับเด้อ คือจังคุณนิ่มนี่แต่เพิ่นว่าเกิดกับตายวนเวียนว่ายล่างต้นดินสิ้นเป็นเต่านิ่มเอ้ย ตายจากลูกจากเต้าไปแล้วก็บ่มาเนาะเพิ่นว่า อันว่าความตายนี้ มันบ่คือไปค้าหาเงินตราประเทศอื่นเนี่ยเนาะเพิ่นว่า นี่อีหยังตายไปแล้วบ่มีวันบ่ข่าว คันบ่เอิ้นสั่งไก่สังบ่เอิ้นสั่งไก่ เจ้าสั่งป๋าลูกไว้อยู่ให้แก่หมูกา เจ้าสั่งป๋าลูกไว้อยู่หน้าแก่หมูไก่ เจ้าสั่งป๋าลูกไว้ทนเทแม่บ่มี กินเห็นดีกินข้าวคนกี้ตั้งแต่แม่บ่ทันตาย แม่ยังฝ่ายเทพปัดผัดมีเดี๋ยวยุ่ง กินบ่เป็นเพกับป้อนนอนบ่รับเมกับกอง ถนอมเรียกลูกน้อยโจดบ่ค่อยใหญ่มาแม่โอ้
ก็เป็นประจักษ์พยานแล้วนะครับว่าคุณครูนิ่มนั้นได้ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจในในการทำหน้าที่
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็คือท่านผู้อำนวยการเขตของพวกเรานะครับ ขอบกราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมากุศลธรรมาปยาก สุ
ระทมจิต
ขยเว
น้ำตารินสิ้นร่างแม่วางวาย แต่นี้ไปไม่มีแม่อีกแล้ว แต่นี้ไปใครหนอจะคอควง เคยกล่อมนอนป้อนข้าวเอาใจจิต คอยชี้ถูกชี้ผิดแม่สั่งสอน เป็นแบบอย่างถูกทางถูกสังวร รักมารดรดุจชีวิตจิตผูกพัน หลับเถิดหนาแม่จ๋าเหนื่อยมามาก ถึงจะจากแต่เพียงร่างไม่ห่างหัน ยังเคารพเทิดทูนแม่ทุกวัน บูชามั่นรักแม่แม้ชาติใด น้องกับพ่อขอดูแลแทนแม่จ๋า ขอสัญญาจะแทน อย่าอาลัย ขอแม่ได้สู่สวรรค์อันรื่นรมย์ เคยล่วงล้ำกล้ำกายใดใดหนอ ลูกเคยก่อกรรมใดให้แม่ขม กราบขมาเท้าแม่มือประนม ขอกราบก้มอโหสิกรรมแม่ค้ำจุน ขอไตรรัตน์คุ้มครองปกป้องแม่ กุศลแผ่ดีงามตามเกื้อหนุน สู่สวรรค์ทิพย์วิมานเป็นทานทุน คอยเกื้อหนุนเป็นแม่ลูกทุกชาติเทอญ ขอบพระคุณ
นะครับกราบขอบคุณนะครับท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานครพนมเขตสองนะครับ กราบขอบคุณนะครับท่านผู้บังคับบัญชาของท่านคุณนิ่มนะครับท่านผู้อำนวยการคำลือบินศรี นะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้บังคับบัญชาของคุณครูประจักษ์ ฮามวันนะครับท่านผู้อำนวยการปรีชาเดชโฮมกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการทุกทุกท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายปกครองนำโดยท่าน สฤษดิ์ไตรตการเดชนะครับแล้วก็
เวลานะครับมาร่วม
จะ ส่งดวงวิญญาณของคุณครูนิ่มฮามวันนะครับในวันนี้นะครับทุกหน่วยงานทุกหน่วยราชการนะครับด้วยความรักด้วยความเคารพนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งนะครับสำหรับประธานในพิธีก็